สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการอธิบายโครงสร้างโปรแกรมที่ใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาในวิชา Finite Element นะครับ ทุกโปรแกรมในวิชานี้นะครับ ผมเขียนขึ้นเองแล้วก็จะใช้โครงสร้างในลักษณะนี้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ จะแตกต่างกันเฉพาะตัวแปรต่างๆจำนวนตัวแปรตัวพารามิเตอร์ที่จะต้องใช้เท่านั้นเองนะครับ แต่โครงสร้างจะเป็นดังนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นพยายามทำความเข้าใจโครงสร้างตรงนี้ให้ดีๆนะครับ เริ่มต้นนะครับ ถ้าดูในรูปแรก เนี่ยผมจะตัดรูปมาแค่นี้นะครับ ถึงบรรทัดที่ 19 เป็นส่วนที่เป็นเรียกว่า input กันละกัน แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ input อย่างเดียวครับ input อย่างเงี้ยตรงนี้ก็คือผมใส่ไว้ในบรรทัดที่ 5 ที่ 6 นะครับ บรรทัดที่ 5 ที่ 6 เนี่ยจะเป็น input เรื่องของจำนวนจุดต่อ แล้วก็จำนวน element นะครับข้างบนนี้ import นี่ถ้าเรียน Numer มานี่รู้แล้วนะครับ ก็ import math import numpy อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็น library ที่เราจะเอาไว้ใช้งานในการคำนวณนะครับ ซึ่งมันต้องใช้อยู่แล้ว หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ ก็เป็นเรื่องของการกำหนดตัวพารามิเตอร์นะครับ จาก Input ของเราจริงๆ Input ในกรณีนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องมี Input file อีกนะครับ แต่ Input ตรงนี้เนี่ยต้องใส่ก็คือว่าจำนวน node กับจำนวน Element แล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับ เอาจำนวน node กับจำนวน Element เนี่ยนะครับ มาจองที่ Array ต่างๆ จองที่ Vector จองที่ Matrix ต่างๆ เห็นไหมครับ ก็อันดับแรกผมเพื่อความง่ายนะครับ ก็คือ n เท่ากับ node n ก็คือจำนวนของสมการที่จะต้องแก้ ที่จะต้องหาราก ปัญหาพื้นๆของเราเนี่ยก็คือ1 node มันจะมีตัวไม่รู้ค่าอยู่ 1 ตัว เพราะฉะนั้นมันก็ใช้จำนวนสมการเท่ากับจำนวน node ได้เลยนะครับ แต่ว่าในบางกรณี1 node เนี่ยมันมีตัวไม่รู้ค่ามากกว่า 1 ตัว อันนั้นก็จะต้องมีสูตรในการคูณบางทีก็เป็น2นะครับ เป็น 2 เท่าอ่ะนะครับ ก็คือ1 node มีตัวไม่รู้ค่าอยู่ 2 ตัว เพราะฉะนั้นจำนวนสมการก็จะเป็น 2 คูณกับจำนวน node นะครับ ซึ่งเดี๋ยวปัญหาหลังๆเนี่ยเดี๋ยวเจอนะครับ ถัดมาก็จะเป็นอะไรครับ เป็นตัว K ตัว K ตรงนี้น่าจะพอรู้จักแล้วนะครับ ก็คือตัว stiffness matrix นะครับ แต่ตรงนี้คุณอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมผมจองไว้ 2n นะครับ เหตุผลที่จองไว้ 2n เพราะว่าผมนำสมการของเงื่อนไข การกำหนดเงื่อนไขเข้ามาด้วยนะครับ แล้วผมย้ายข้างตบไปไว้ข้างเดียวกันทั้งหมด มันเลยเบิ้ลเป็น 2 เท่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายในครั้งหน้านะครับ ครั้งนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ ครั้งนี้อาจจะเห็นแค่ K ที่เป็น 3คูณ3นะครับ ซึ่งเรามี 3 node เราก็มี3คูณ3ใช่ไหมครับ matrix K เช่นเดียวกันไอตัวเมทริกค่าคงตัวนะครับ ทางขวาก็ต้องเบิ้ลเป็น 2 เท่าเหมือนกันนะครับ ตอนที่เราเขียนบนกระดาษให้ดูเนี่ย มันจะเป็นแค่เท่าเดียวก็คือเท่ากับจำนวน node นะครับ3 node ก็มี 3 สมาชิกนะครับ อันนี้เห็นในคลาสไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของอะไรครับ U ก็คือ displacement นะครับ F ก็คือแรงภายนอกนะครับหลังจากนั้นก็มีอะไรครับ มีค่า matrix K ของ element นะครับ matrix K ของ element อันนี้ปกติเลยนะครับ ก็คือ2คูณ2แล้วก็ตัว force internal force นะครับ internal force ก็เป็นเวกเตอร์ที่มีสมาชิก 2 ตัว อันนี้เราก็เตรียม array ต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตอนต้นของโปรแกรมนะครับ มีทั้ง input และมีทั้งการกำหนด array เอาไว้นะครับ ซึ่งการกำหนดตรงนี้เนี่ยมันจะไปอยู่ในทุกที่นะครับ เวลาคุณ define อะไรขึ้นมาเนี่ยไอตัวที่กำหนดไว้ตรงนี้มันจะเอาไปใช้ได้ทุกที่เลย